แต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้แล้วการบัตรการทางทหารเนี่ยเราได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าให้สามารถดำเนินการได้ตามสถานการณ์ครับขอบคุณครับ จากการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในวันนี้นะครับที่ประชุมพิจารณามี3เรื่องหลักๆก็คือ เป็นประเด็นที่ในการพิจารณา3เรื่องหลักก็คือการสูญเสียของ กำลังพลนะครับของ กองทัพไทยนะครับเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้นะครับประการที่2ก็คือการที่มี กับระเบิดในพื้นที่อธิปไตยของไทยนะครับถือว่ามีผลกระทบต่ออธิปไตยนะครับ ประการที่3รัฐบาลนะครับจะ ปกป้องอธิปไตยและก็ชีวิตของคนไทยและก็ทหารไทยอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับโดยสรุปของที่ประชุมก็คือนะครับ ระงับการบัตรตาม Joint Declaration ไว้ก่อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทุกข้อนะครับแล้วก็ประการที่2ก็คือยุติการส่งเชลยศึกให้กับทางฝ่ายกัมพูชานะครับอันนี้คือประเด็นหลักๆก็คือในส่วนของกองทัพเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะฮะแต่หมายว่าในส่วนที่ การเป็นอะไรที่ก็ตามที่เป็นการกระทำเราฝ่ายเดียวเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับในเขตอธิปไตยของไทยตอนนี้ก็ยกแล้วนะคือในเมื่อเราไม่ปฏิบัติเราระงับการบัตรตาม Joint Declaration แล้วก็เป็นการบัตรการทางทหารนะครับในเขตอธิปไตยของไทยนะครับแต่ ผมขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับก็คือไม่สามารถที่จะไปตอบรายละเอียดได้ว่าไอ้การบัตรการทางทหารเนี่ยท่านจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับเรามีกฎการใช้กำลังอยู่นะครับว่าเข้ามาทำอะไรนะครับเตือนยิงนะครับยิงด้วยอาวุธเบายิงด้วยอาวุธหนักนะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมขอที่จะไม่ชี้แจงตรงนี้แต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้แล้ว การบัตรการทางทหารเนี่ยเราได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าให้สามารถดำเนินการได้ตามสถานการณ์ครับขอบคุณครับ
คือตอนนี้เราถือว่า Joint Declaration เนี่ย ท่าทีของไทยตลอดมาเนี่ยก็คือ มันจะนำไปสู่สันติภาพก็ต่อเมื่อมีการปฏิบัติ นะครับในข้อต่างๆที่ระบุไว้ ในตัว Joint Declaration เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการละเมิด การปฏิบัติตาม Joint Declaration นะครับ และอย่างที่ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมได้เรียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่าทีของเราคือ ระงับการปฏิบัติ นะครับตาม Joint Declaration นะครับ แต่ตรงไหนที่เราดำเนินการฝ่ายเดียวของเราเราก็จะดำเนินการ เช่น การเก็บกู้ทุ่นระเบิด เราก็ดำเนินการเพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัย ของประชาชนนะครับตามชายแดน สองก็คือในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเราก็จะดำเนินการประท้วง นะครับ ประการแรกคือผมก็ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา ก็ได้ประท้วงไปนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็จะมีการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังกัมพูชานะครับ แล้วก็ประท้วงไปในกรอบของอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดนะครับ สองก็คือเรื่องของการชี้แจงนะครับ ชี้แจงการดำเนินการท่าทีของเรา เราก็จะมีการชี้แจงไปยังสหรัฐและมาเลเซียนะครับ ผู้ที่ลงนามร่วมเป็นสักขีพยานของ Joint Declaration ว่าเหตุใดเรามีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการระงับ ตัว Joint Declaration นะครับ สามก็คือ ในส่วนของการชี้แจงก็คือเราต้องมีการชี้แจงไปยังประชาคมโลกนะครับ แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ จะประสานกับทาง กลาโหม แล้วก็ทางฝ่าย กองทัพไทยกองทัพบกนะครับ เพื่อนำข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย เพื่อให้ท่าทีของเราเนี่ยมีความหนักแน่น มีความชอบธรรมนะครับ สุดท้ายก็คือว่า ถ้าจะให้การปฏิบัติตาม JD เนี่ยกลับไปสู่ ที่ควรจะเป็น ก็มีความจำเป็นที่ฝ่ายกัมพูชาต้องแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะครับ การรับผิดชอบก็คือประการแรกก็คงต้องมีการแสดงความเสียใจ ครับสองก็คือต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆสามก็คือคงต้องมีการกำหนดมาตรการเพื่อไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก ครับก็ถือว่าการประท้วงก็คือการประณามด้วยนะครับว่าเหตุการณ์อันนี้เป็นการละเมิด นะครับสิ่งที่เราตกลงกันไว้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ถือว่ามีความเด็ดขาด นะครับการแสดงท่าทีที่ชัดเจนครับ ก็ต้องดูว่า ถ้าเขาปฏิบัติตามยังไงเขามีท่าทีตอบสนองยังไงเราก็ต้องดู ยกระดับความเด็ดขาดของเราก็ได้นะครับ